กินของก้าวอีมันนี่กะจกทุนจกทุน <laughs> จกทุนเลยเลยดิเออมาทุกคน,กคนแต่ละคนกับทีมงานกานนมีคนหวานจุกคน,น <c oughs> มาทุกคนกคนินข้าวซ้อมเดียวมันนี่กินข้าวยญาไปนําหมูอีทีมงานเห็นหมูอยู่นี่ก็คือ,คอนี่เออได้ห่อกี่ลายกี่รอนี่สี่มือเห็นหอ่อชมลหลายนะเช็บเยอะเลยห่อบ้า แต่ะทารสบายดีสีทุกท่านที่ติดตามนะครับชมวันนี้เฮากาตื่นเสามาแล้วกาได้ไปหารัดเสาทุกคนเลยหายิงนกิงินหาะนี่แหละตื่นมากกับเสียงนกกะห้องแซลแซลมันยากาศก็ดีนะวันนี้นะเมื่อคืนนี่กเะเสียงฝรั่งหึมหึมมาม่าฝนตกกะบม่ตกตกน้อยเดียวหนึ่งเอาตื่นมาจะได้ไปหายงินนกเงิงนนงหาะติดตามเิืมกันทุกคนนิมีสีมาน 4, 000, 000บ่ น, x e, x e นุกของแชเแช่ตื่นมาล nhìn có họ của thứ trên tôi này, ừ. họ tung nhảy nhưng look and believe ཡོད མོད རོ ตอนนี้ตะเวนหนึ hmm. like like ่งคอยขำลงเลยทุกคนเลยมันยังบุพอยังจะโตอยู่ไปเบิ่งกุ๊กมาพีโพนกันายกินก่อนยิงกระหอกกบะบือทุกคนเลยเอาเฉยได้เลาะมือก่อนนี่เพราะว่าขำแล้วนะโกระหอกตรงใหญ่นึ่งยิงบุตกเลย มันกินมาพี่โพนเลาะมือก่อนมาดนิคำนะเอาพักเม็งมือนำทุกคนเลยเพื่อได้ลาบได้คอยกินกับเพื่อได้เลาะมือก่อนนี่ตอนนี้ตัวเองตกก็ได้หมันอยู่บ่รอ ได้ไปเลยได้กรฮหอกล็อกตัวกระอกตัวหนึ่งตัวเดียวอีเชื่อแต่พานได้เพลิเลยหมดได้พี่ช่างได้แต่เมยอขอเพื่อตัวนี้ย่างเพื่อวันนี้จิ้มงานย่างโซไล่คนจะเอากระรับกระหอกได้ทั้งหมดเลยถ้าไร่มากก็ยังปรุงพักแล้วล่ะ เห็ดลาบแจ่ววันน carry ี้เนาะก็หอน้อยตัวนึงหกคนถึงงานอีกอยแล้วฉันนเลยให้กินมังคขมนกมนีหลายเนาะคือจะกินกินเข้มกินเกลออะไรได้เหลือนน้อยเ เฮ้เสียงไรอยู่ว่าเสียงไรมาะน้อยมาฮอดยังทาแต่เสียงไรมาไรมากก็ได้กี่ข้าวกี่น้ำเลยนม่น้ำแม่ตีมาตีมันออกอนคาเลยน้ำนี่ยองน้ำอกน้ำเนี่ย่ข้าวยับ้นี่ลาบกหอเอาก็แล้ว

ขมพักข้าแม่ขโมยมีพิชังในกอไฟมาลมาลดเต้นชาวบ้านล้างวลเมมหกมเิดาวนละเห็นบโอ้โหอย่ตัวหมโเนาะเฮ้ยคอคเนาะมาบุญเนามืปโพหลนาะอันนี้เนาโพยคนเดี้าม่อันนี้เนาเิดอะนะจมาเป็นมะหางเลยมกน้อยทิเอ เดืเบือดผมคิดดับสิโ่โผอยู่นี่ะไรม,ม,ม,มันไม่กินม,ม,ม,มันไม่อมูมันไมกินข้าวอะบี่เื่เนนไไดหมูเราไปกินได้าได้พกรเอาติดตติดตโอ้ยับาหร ้าไปที saya, ่ตรงนั้นเราต้เข้าไปยอมันยาวจ้องมันี่ิดอเดินมาที่จดเชื่อะได้มือเด้ใเย็เงน่ม่เข้า้องหอกเดี๋ยวมขับไปับขับมาลายพงเอล่านี่ถึงก้นไม้้อีอืจบ มเสร็จแล้วจุดไหนแล้วตะเพื่อนที่ใครยี่ห้อก็ว่ามือโลดคลิเคืดมีปเตงน้ำรบวันโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กี่ข้าวกิน้ำแล้วละกันวนนี้นี่ ไปหาร้านแรงก็ถือว่าวิมานทีมงานมานก็เหาอตัวนึงมากอะลาบแจวกิน6คนกับพอดีอินนะอ่มนะมาตอนนี้เฮาก็ได้ข้าวกินน้ำแล้วก็คลิปเฮาก็าจบลูกเพียงในคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่เขอบใจที่ตตามแลวครับชม